วันนี้ผมก็จะมาเจาะลึกระบบพรกันนะครับ โดยระบบพรจะอยู่ในแท็บนะครับที่เป็นรูปหนังสือตัวนี้นะ ถัดจากวิจัยผลึก เป็นวิจัยพรนะครับ ก็สำหรับเจ้าพรเนี่ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบ ขั้น แล้วก็ไอเทมในการอัปเกรดนะครับ ก็จะมาจากตรงห้องลับใต้ดิน ในส่วนของฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ เอ้ย สี่ ช่อง ช่องละ ห้า ตัวทั้งหมด ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะ ก็จะได้ตัวที่เป็น ชิ้นส่วนดวงดาวนะครับ ต่างกันตามระดับนะครับ ดาวของสัตว์เลี้ยง แล้วก็เลเวล รวมไปถึงพวกระดับด้วยนะครับ สีทอง อ่า แล้วก็ต่ำลงมานะครับ เป็นสีแดง ไปถึงสีม่วงนะ แล้วก็รับรางวัลไอเดนได้นะครับ เก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้มาอ่านกติกากันก่อนนะ พื้นฐานก็คือตรงนี้ พรสามารถใช้ชิ้นส่วนดวงดาวนะครับ เพื่อปลดล็อกพรที่เชื่อมติดกันได้ ก็คือเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆกัน เริ่มจากพรพื้นฐานที่มีการปลดล็อกแล้วนะครับในแต่ละขั้น แล้วก็เมื่อปลดล็อกนะครับ ทุกๆ สอง ครั้งนะครับ พรที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ จะถูกสุ่มทำให้หายไป โดยเริ่มจากพรที่มีผลสูงสุดที่ไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ ก็คือจะอยู่วงนอก ทีนี้ผลของพรนะครับ จะปรับใช้กับอัศวินทั้งหมดนะครับ ในทีมที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นโหมดใดก็ตาม แล้วก็เมื่อปลดล็อกพรครบแล้วนะครับ พรขั้นต่อไปถึงจะถูกปลดล็อกให้ใช้งานได้ สามารถใช้ Ruby ในการรีเซ็ตพรแต่ละขั้นได้นะครับ และเมื่อรีเซ็ตแล้วจะได้รับชิ้นส่วนดวงดาวกลับคืนมาทั้งหมดนะครับ ก็คือเนี่ยจะต้องปลดขั้นที่หนึ่งให้หมดไปที่สอง ไปสาม ไปสี่นะครับจนกระทั่งครบ ยี่สิบ พรนั่นเองนะครับ ก็อันดับแรกมาดูพรที่หนึ่งกันก่อน ซึ่งอันนี้ผมจะไม่รีเซ็ตให้ดูแล้วนะ แต่ว่าจะ แจ้งรายละเอียดนะครับคร่าวๆ ก็คือมันจะเริ่มจากใจกลางตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นค่าแม่นยำที่มานับมาให้เลยนะ แล้วก็ให้ตำแหน่งของ buff อื่นๆนะของแต่ละคนนะน่าจะเหมือนกันก็คือมันจะมีโจมตีอยู่ด้านบน มี เอช พี อยู่ด้านซ้าย มีป้องกัน มีตรงนี้นะครับ โจมตีตรงนี้อาจจะเป็นด้านนอกคือ เอช พี เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโจมตี สีจะเป็นแสดงระดับนะครับ ก็คือสีแดงจะเป็นขั้นกลางนะครับ จะสูงกว่าขั้นสีฟ้า แล้วก็ข้างนอกสุดนะครับ จะเป็นขั้นสูงสุดก็คือจะเป็นสีทองนะครับ ก็จะมีสองอันที่ดีๆก็คือความเสียหาย critical นะอ่าแล้วก็ตรงขอบตรงนี้นะครับ มันก็จะมีพวกหลบหลีกนะครับ ชั้นในชั้นนอก ป้องกันนะครับ ในระดับที่สูงกว่า แล้วก็แม่นยำระดับสูงสุดนะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นจะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอเริ่มมาปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มที่แม่นยำ แล้วมันจะนับช่องที่หนึ่งก็คือโจมตีตรงนี้เป็นช่องแรกนะครับ พอผมอัพครั้งแรกปุ๊บ ปุ๊บ อ่า ทีนี้ช่องที่สองผมจะไปอัพตรงนี้นะครับ ก็คือโจมตีครั้งที่สองอ่า พอผมอัพสองครั้งตรงนี้นะครับ สองอันเนี้ย อ่า ไอตัวที่มันจะสุ่มนะครับ random ก็คือมันจะสุ่มวงนอกนะครับ ก็คือทั้งหมด หก จุดตรงนี้เขาเรียกว่าพรสูงสุดนะครับ หก จุดตามตำแหน่งดาวเลย มันจะสุ่มเอาว่ามันจะได้อันไหนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยของผมจะสุ่มครั้งแรกถือว่าโชคดีก็คือมันจะสุ่มนะครับ ล็อกเลยทันทีก็คือจะเป็นตัวที่เป็นหลบหลีกนะครับ ล็อกครั้งที่หนึ่งนะครับ พอล็อกครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้ว ผมทำการนะครับ สุ่มครั้งต่อไป ก็คือพอ ผมสุ่มสองอันนี้อ่ะอันนี้คือครั้งที่ หนึ่ง รอบสองนะครับ แล้วก็ผมไปเลือกตัวที่เป็น Damage Critical เป็นอันที่สี่อ่ะพอสองอันนี้ครบ สอง ครั้งนะครับ มันก็จะแตกต่อนะครับไอ้ตัวที่มันแตกๆสีม่วงเนี่ยเขาเรียกว่าพรที่มันถูกอ่าล็อกนะครับ ก็คือจะไม่สามารถไปเปิดได้อีกนะครับ ล็อกถาวรไปเลย อันที่สองของผมอาจจะต่อเนื่องจากตัวที่เป็นหลบหลีกนะครับ ก็คือจะเป็นป้องกันถูกล็อกเอาไว้ ทีนี้ ตำแหน่งการล็อกอ่ะเท่าที่ผมดูนะครับ ก็คือมันจะไล่เรียงจากตำแหน่งเดิมออกมา ครั้งแรกอ่ะมันจะสุ่มจากตำแหน่ง หก จุด แต่หลังจากนั้นนะครับมันจะไล่เรียงตามเส้นมาเรื่อยๆอ่ะล็อกตัวที่สองนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ พอครั้งที่สามนะครับก็คือ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ พอปลดสองอันนี้เสร็จแล้วตัวที่แตกกันต่อมาก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือแม่นยำนะครับ จะทำการแตกวันที่สาม สุดท้ายนะครับผมจะทำการ อัพ เอช พี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวป้องกัน มันก็จะทำการล็อกสุดท้ายก็คือล็อกอันที่เป็นหลบหลีก ก็พูดง่ายๆว่าคุณจะเปิดไปได้สองงานมันจะล็อกหนึ่งตัว เปิดไปได้สองงานจะล็อกอีกหนึ่งตัว ไปเรื่อยๆแบบ random นะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยผมถือว่ามันค่อนข้างดีแล้ว เพราะว่าตัวที่มันล็อกไปนะครับ เป็นตัวที่ผมไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ก็คือหลบหลีกป้องกันหลบหลีกแล้วก็แม่นยำนะครับ แม่นยำจริงๆถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญแต่ว่าไม่ได้สำคัญเท่ากับ Critical Damage แล้วก็พวกโจมตีนะครับ คือวงนอกสุดที่เป็นอันดีๆอย่างพวก Critical Damage เนี่ยแล้วก็โจมตีนะครับควรจะเก็บให้ได้ก่อนเพื่อน เพราะฉะนั้นเวลาคุณปลดล็อกนะครับ คุณจะต้องลากไปตามเส้นแล้วก็พยายามเลือกไปที่วงนอกที่คุณต้องการมากที่สุดก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือหวังให้ตัว random นะครับ มันไม่ random มาโดนตัวที่มันดีๆ แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดมันไม่พอใจนะครับ คุณสามารถ reset ได้ แต่รอบแรกเนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วอ่ะทีนี้ไปดูการที่กระดานที่สองกันต่อนะครับ กระดานที่สองหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ จะเริ่มจุดแรกสุดก็คือจะเป็น เอช พี นะครับ แล้วผมก็ทำการอัพนะครับเป็นเส้นตรงมาที่แม่นยำอ่ะแล้วก็ทำการอัพหลบหลีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวแรกที่มันล็อกก็คือจะเป็น Damage Critical ซึ่งผมเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับกระดานที่สองนี้นะครับ ผมจะทำการผมจะทำการ reset มันทันทีนะ ก็คือ reset ก่อนหนึ่งรอบด้วย พัน ruby นะครับ มันก็จะเริ่มใหม่แบบนี้นะ การ reset นะครับ แต่ละกระดานจะแยกกันเป็นเอกเทศนะ ก็คือจะไม่เกี่ยวทัน อย่างกระดานที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ reset มันก็จะยังคงอยู่ต่อ ผมก็จะ reset แค่กระดานที่สองอ่ะรอบนี้รอบนี้นะครับ มันก็จะบังคับนะครับเหมือนเดิม คือปลดล็อกแม่นยำ แล้วก็หลบหลีก อ่ะรอบที่สองมันก็ยังคงเลือกเป็นความเสียหาย critical เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าไม่โอเคนะ ก็ เริ่มใหม่ รอบที่สามนะครับ อ่ารอบที่สามทำไมมันเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว มันเปลี่ยนไปที่แม่นยำนะครับ ก็คือวงนอกสุดอ่ะอ่ามันจะเล็งไว้ทั้งหมดแค่ในกระดานนี้ก็คือสีทองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า จุด คือตรงนี้ ตรงนี้ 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 ซึ่งอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ ก็จะมี damage critical สองอันนะครับสำคัญสุดนะรองลงมาจะเป็นแม่นยำ แล้วก็ เอช พี สุดท้ายจะเป็นหลบหลีกที่สำคัญน้อยที่สุดนะครับ อ่ะต่อไปครั้งที่สองนะครับ ผมจะเลือกเป็นก็คือพยายามไปที่วงนอกตัวนี้ก่อน เพราะฉะนั้นผมจะไปที่โจมตีตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมจะไปปลดตัว damage critical สองอันนี้ให้ทันก่อนนะอ่ะรอบที่สองนะครับ ปึ๊บซบสองครั้งอ่ะเห็นไหมมันไปที่ตรงนู้นแทนอ่ะแสดงว่าตัวที่ล็อกนะครับ มันกระโดดข้ามขั้นได้นะ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะต้องต่อเนื่องกันอย่างนี้ ไม่ใช่นะ ตกลงว่ามันสามารถกระโดดไปกระโดดมาได้นะครับ อ่ะทีนี้พอรอบที่สามแน่นอนนะ คุณจำเป็นจะต้องปลดสองครั้งเนี่ยเอาตัวที่มันดีที่สุดก่อนก็คือ damage critical สองอันนะครับ หนึ่ง สอง แล้วมันก็จะปิดอันสุดท้ายนะครับ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสามอันเนี้ยที่มันถูกล็อกไปนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เราเราไม่ได้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็จะเหลือแค่ชั้นในนะครับ ทีนี้ตัวที่มันเวลาคุณเลือกส่วนที่เหลือคุณจะต้องตัวเลือกตัวที่มันดีกว่าตามลำดับเหมือนกันนะอย่างโจมตีดีที่สุดนะครับ ก็เลือกโจมตี แล้วก็สองอันนี้นะครับสองอันสุดท้ายก็จะเหลือป้องกันอันที่ต่ำกว่าสีฟ้า กับป้องกันอันที่สูงกว่าคือสีทอง ให้เลือกป้องกันสูงกว่าคือสีทอง แล้วมันก็ทำการปิดผนึกในส่วนของสุดท้ายนะครับ ก็คือปิดผนึกสี ม่วงตรงนี้นะครับของสีของป้องกันไปโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือรอบที่ดีที่สุดของผมนะครับ ก็คือได้ที่ต้องการไปแล้วสองอันนะครับ กับโจมตีสองอันโจมตีชั้นใน แล้วก็แม่นยำตรงนี้มันบังคับได้อยู่แล้วล่ะ โอเค เมื่ออันที่สองเสร็จนะครับ ไปอันที่สามต่อเลย อันที่สามจะเริ่มจากใจกลางนะครับ ก็คือแม่นยำนะครับ ทีนี้ตัวที่คุณไปได้ก็จะมีทั้งหมดสี่จุดนะ ก็คือให้ดูคุณให้คุณดูตามเส้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เห็นว่าอะไรสำคัญสุดแน่นอนว่าต้องไปที่โจมตีนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองก็เลือกโจมตีเช่นกัน ปึ๊บ อ่ะรอบนี้นะครับมันเป็นล็อกที่ให้ตัวที่เป็นตัวหลบหลีกนะครับ ผมก็จะเลือกทำการเอาตัวที่เป็น critical damage ก่อนนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย ตัวไหนที่เลือกไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีทางถูกล็อกอีกนะ โอเค อ่ะทีนี้ตรงนี้แหละเราจะต้องเลือกดีๆแล้ว ก็อย่างเช่น อ่าตรงนี้ก็คือมันจะมีตัวที่เป็น เอช พี นะครับ สีทองเนี่ยดีที่สุด คือถ้าเกิดมีตัวเลือกระหว่างตัว เอช พี กับป้องกันเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เลือก เอช พี เป็นหลักนะ เพราะว่าในปัจจุบันอ่ะ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ มันจะมีตัวที่เป็นหลี่จิ้งนะครับ ที่ต้องการ เอช พี ในการสร้างโล่มากกว่าตัวป้องกัน เพราะฉะนั้น เอช พี จะสำคัญกว่าตัวป้องกันนะครับ ในระดับเท่ากันนะ แต่ถ้าเกิดระดับสูงกว่าก็ให้เลือกป้องกันที่สูงกว่า อ่านี้ผมก็จะเลือกเป็น เอช พี สีทอง แล้วมันก็จะทำการล็อกตัวนี้นะครับ ถามว่าจริงๆผมเสียดายไหมก็เสียดายนะ แต่เท่าที่ผมดูอ่ะ มันเป็นไปได้น้อยมากที่ผมจะเก็บตัวที่เป็น Critical Damage สีทองข้างบนกับ Critical Damage ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะดำเนินต่อนะ อ่า ตัวที่ผมไปต่อได้ก็จะมีสองอัน ก็จะเลือกเป็น เอช พี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่โจมตี มันก็ทำการล็อกสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้นะ จริงๆถามว่ากระดานเนี้ยเอ่อถ้าเกิดจะ reset สักรอบหนึ่งเพื่อดูก็ได้อะ reset จะเริ่มแพงขึ้นแล้วเห็นไหมก็คือกระดานที่สามมาใช้หมด สองพัน แล้ว เพราะว่าสองกระดานแรกมาใช้ หนึ่งพัน นะครับ กระดานนี้ผมก็คิดว่าไม่ควรจะรีนะครับ ก็ปลดล็อกที่เหลือไปได้เลยนะอ่ะทีนี้ก็จะเหลือแค่อะไรอ่ะ เอ่อหลบหลีกกับป้องกันนะครับ ป้องกันสำคัญกว่าก็เลือกป้องกัน แล้วก็ป้องกันตรงนี้นะครับสำคัญเช่นกัน โอเค สุดท้ายเสร็จสิ้นนะครับ กระดานที่สามก็ประมาณนี้นะ ต่อไปกระดานที่สี่นะครับ จะเริ่มที่ตรงอันแรกเป็นโจมตีนะครับ อันนี้ก็อันแรกไม่ต้องเลือกมากนะครับ มันบังคับทางอยู่แล้ว ก็เป็นแม่นยำก่อน ก็จะมีสามเส้นทางนะครับให้ไปต่อนะ ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็จะมีป้องกันสูงสุดกับ เอช พี นะครับ อันนี้ปลายทางของเรานะครับ จะต้องพยายามไปให้ถึง Critical สีทองสองอัน แล้วก็แม่นยำนะครับ ก็ผมขอเลือกทางซ้ายก่อนนะครับ เอช พี สีทอง อ่ะมันก็ทำการล็อกนะครับ ล็อกที่เป็นหลบหลีกไปหนึ่งครั้ง อ่ะสองครั้งถัดไปนะครับ จะเลือกให้ดีๆก็คือ จะต้องเป็นโจมตีก่อนสีทองนะครับ แล้วก็อันนี้จะต้องไปที่หลบหลีกก่อนนะครับ อ่ะอันนี้คืออันนี้คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ผมอยากให้มันล็อกไปที่ตัวแม่นยำนะครับ แต่ว่านี้คือดวงไม่ค่อยดี โอเค ก็ไปเลือก Critical Damage ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะไปต่อ อ่ะตอนนี้โอกาสที่มันจะล็อกตัวที่เป็นโจมตีตรงนี้ก็มีสูงนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็นโจมตีสีทองไปก่อนอ่ะมันก็จะไปล็อกแม่นยำแล้ว ก็จะเหลือตัวเลือกสอง สามตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ดีที่สุดก็จะเป็นป้องกันสีทองสูงสุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น เอช พี นะครับ สีฟ้า โอเค เสร็จสิ้นนะครับ มันก็ทำการล็อกตัวที่เป็นป้องกัน ต่อไปอันที่ห้านะครับ เริ่มตรงใจกลางจะเป็นแม่นยำ ก็จะมีสองเส้นทางนะครับ ก็คือหลบหลีกกับป้องกัน แน่นอนว่าเราต้องเลือกไปที่ป้องกันก่อนนะครับ แต่ว่าเราสามารถดูปลายทางก่อนก็ได้ ตัวที่มันจะถูกล็อกนะครับ จะมีประกอบไปด้วยกันทั้งหมด สีทองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าจุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องพยายามไปด้านซ้ายก่อนนะ เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะมี Critical Damage สองอัน ซึ่งสำคัญสุดนะครับ ซึ่งผมจะต้องไปทางไหนถึงจะดีนะ เอ่อ ตรงนี้มีโจมตี จริงๆหลบหลีกไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก ก็อาจจะไปที่ป้องกันข้างบนก่อน อ่ะ มันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ สามเส้นทางก็ต้องไปตรงนี้ อ่ะ มันก็จะล็อก ตัวที่ล็อกถือว่าเป็นตัวที่เราไม่ต้องการนะครับ หลบหลีก ไปต่อนะครับ ก็จะเป็นป้องกันตรงนี้ แล้วก็ Critical Damage ก่อนนะครับ อ่ะ โอเค จุดที่สองที่มันล็อกคือแม่นยำนะครับ แล้วเราก็ไปต่อนะครับ โจมตีสีทอง Critical Damage สีทอง อ่ะ ตัวที่สามมันล็อกนะครับ เป็นโจมตีไปก็ไปต่อไม่ได้นะ เวลามันล็อกเนี่ยมันจะเท่ากับว่ามันกั้นทางด้วยนะ เพราะว่ามันจะต้องลากไปตามเส้นไง ฉะนั้นก็จะเหลือแค่โจมตีนะครับ ตรงนี้ แม่นยำตรงนี้ แล้วก็โจมตีตรงนี้ครับ ที่สำคัญ อ่า ผมก็จะไปต่อที่ตรงนี้ก่อน อ่ะ ใกล้สุดน่าจะเป็นตรงหลบหลีกตรงนี้ อ่ะ แล้วก็มาเปิดโจมตีนะครับ ล็อกจุดที่สามเป็นหลบหลีกนะครับ เราก็จะไปต่อตรงนี้ ป้องกัน แล้วก็แม่นยำ โอเค จุดที่สามล็อกเป็นโจมตีนะครับ ถือว่าเราไปไม่ทันนะ ก็จะเหลือแค่สองจุดสุดท้ายนะครับ ก็แน่นอนว่าเราต้องไปเก็บตัวที่เป็น เอ่อ เอช พี สีทองก่อนนะครับ อ่าสองสองอันนี้ไม่ต่างกันนะครับ เท่ากันเลยค่าเท่ากัน ปึ๊บเรียบร้อย กระดานที่หกนะครับจะเริ่มจากใจกลางก็คือหลบหลีกนะ จะมีจุดที่ไปได้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ คือโจมตีป้องกัน เอช พี แม่นยำ ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยโจมตีจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเรามาดูปลายทางก่อนนะ ตัวที่มีโอกาสถูกล็อกจะประกอบไปด้วยสีทองแม่นยำกับสีทอง Critical Damage ส่วนนี้ Critical Damage แล้วก็หลบหลีกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าด้านบนจะดีกว่านะครับ ด้านบนจะมี Critical กับแม่นยำสองตัว แล้วก็ด้านบนนี้นะครับทางผ่านจะมีโจมตีด้วย เพราะฉะนั้นผมจะไปที่โจมตีก่อน อ่ะแล้วก็ไปที่ เอช พี นะครับ อ่ะอันนี้คือดวงไม่ดีนะครับ มันเริ่มจากด้านบนนะ เราอยากให้มันเริ่มจากด้านล่างมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะ reset จริงๆเห็นไหมมันจะเริ่มแพงแล้ว สามพัน เพชรแล้ว อ่ะเริ่มใหม่นะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ อ่ะจุดที่ล็อกก็ถือว่าไม่ดีเหมือนเดิม แต่ว่าแม่นยำ แม่นยำเนี่ยก็ยังถือว่าต้องต้องการน้อยกว่า เพราะฉะนั้นก็เก็บ Critical Damage แล้วก็ไปที่ด้านล่างต่อนะครับ เผื่อเราจะไปทันตัวที่เป็น Critical Damage ตรงนี้นะ ให้เริ่มจากแม่นยำก่อน แม่นยำสำคัญกว่าสำคัญกว่านะครับ อ่ะสรุปว่าไปไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออะไรให้เก็บล่ะ ก็จะเหลือแค่ โจมตีสองอันนะครับ ก็เก็บโจมตีทั้งสองอันไปเลยไปได้เลยนะ ปึ๊บ อ่ะมันก็จะล็อกตัวสุดท้าย แล้วก็เราก็เก็บตัวที่เป็น ป้องกันนะครับ เหลือป้องกันสองอัน ป้องกันที่ดีกว่าคือป้องกันสีทองนะครับ ตรงนี้เก็บ แล้วก็ป้องกัน อ่ะ ถ้าเลือกถ้าที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดเป็นป้องกันกับ เอช พี ที่ระดับเท่ากันนะครับ ให้เลือก เอช พี นะครับ เพราะว่าจะทำให้หลีจิ้งสร้างโล่ได้ดีกว่า ปึ๊บ แล้วมันก็จะล็อกสุดท้ายนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะเข้าใจคอนเซ็ปต์ดีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูการ reset นิดนึง การ reset ของระดับหนึ่งคือสอง หนึ่งพัน เพชร ขั้นที่สอง หนึ่งพัน เพชร ขั้นที่สาม สองพัน ขั้นที่สี่ สองพัน ขั้นที่ห้า สามพัน ขั้นที่หก สามพัน แล้วก็ขั้นที่เจ็ดนะครับ อ่า ขั้นที่เจ็ดเดี๋ยวดูนิดนึงแล้วกันว่ามันใช้เท่าไหร่ ขั้นที่เจ็ด สี่พัน โอเค แสดงว่าสรุปว่าเพชรนะครับในแต่ละกระดานนะ ใช้ reset ก็คือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ทุกสอง ทุกสองขั้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่กระดานสุดท้ายคือ ยี่สิบ เนี่ย จะต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ อ่ะ ก่อนจากกันไปนะครับ เดี๋ยวสรุปของกระดานที่เจ็ดให้ดูอีกครั้งนะ กระดานที่เจ็ดคุณต้องไปเก็บตัวที่เป็น Critical Damage นะครับ สองวงนอกให้ได้ ส่วนตัวที่ไม่สำคัญนะครับ ตามลำดับนะครับ ก็คือแม่นยำจะสำคัญกว่า ส่วนสำคัญน้อยสุดจะเป็นตัวที่เป็นหลบหลีกนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับครั้งนี้ ถ้าเกิดคุณไปเป็น ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เลือกไปทางที่ได้ Critical Damage สองตัวนี้เร็วที่สุด ก็คือจะเป็นตัวแม่นยำตรงนี้นะ อ่ะ ก็พอดีนะครับ ชิ้นส่วนดวงดาวหมดพอดีนะ อัพต่อไม่ได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ